โอเคครับ แล้วก็มาพบกับผมนะครับ Freedom Gameing เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เป็นฤกษ์ยามงามดีในการเปิดตัว Mod Menu นะครับผมจากค่ายของทางเราเองนะครับ มีทั้งตัว VIP และตัวฟรีนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกทั้งตัวฟรีนะครับผม และตัว VIP สามารถเช่าได้ที่ Discord นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันเลยว่าตัว VIP กับตัวฟรีมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับผม และการใช้งานเป็นยังไงนะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าตาของ UI นะครับผมของตัว VIP นะครับ ซึ่งอันนี้ที่มันเป็นสีแดงอันนี้จะเป็นของผมที่ผมเอาไว้ใช้เอง มันไม่มีวันหมดอายุนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวฟรี จะต้องกดรับคีย์ทุกๆวันนะครับทุกๆครั้งที่ ทุกคนจะใช้นะครับ ถ้าใครอยากจะใช้ก็คือเราปิดแอปโคนหรือปิดเครื่องไปเนี่ย เราจะต้องมากดรับคีย์ใหม่ทุกครั้งนะครับผมสำหรับใครที่เคยใช้โปรของ Roblox นะครับ การรับคีย์จะเป็นแบบเดียวกันเลย จะต้องไปรับคีย์ในเว็บนะครับผม กดรับคีย์ตรง สีขาวๆได้เลยครับผม นี่ครับ แล้วก็กดไปเลือกไปที่โคมนะครับผม อันไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กด get free key ไปนะครับผม เราตรวจสอบสักครู่ครับ แล้วหลังจากนั้นก็กด Open ได้เลยครับ กดกาบาททิ้งได้เลยครับผม ถ้าใครติดหน้านี้หรือติดหน้าวิดีโอนะครับผม แนะนำให้รีเว็บหรือว่า กดคลิกไปที่ Sync Up ก็ได้ แล้วก็กดกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับผม เพื่อเป็นการกลับมาอยู่หน้าแรกของเราว่าเราผ่านขั้นตอนแรกมาแล้วนะครับผม บางครั้งมันก็จะบั๊กหน่อยนะครับผม กด Open เลย โอเค และรอ cooldown นะครับผม มันจะมี cooldown ให้นะครับผม และหลังจาก cooldown เสร็จแล้วนะครับผม เราก็กด next ต่อไปเลย ครับ ก็จะลงมาข้างล่างนะครับ รอมันยืนยันสักครู่ พอติ๊กถูกเรียบร้อยก็กด Open ครับ จะมาหน้าถัดไปกด Open อีกครั้งหนึ่งครับผม เหมือนเดิม มันจะคล้ายๆเหมือนหน้าแรกเลยครับ โอเค กด to link นะครับผม แล้วถ้าถึงหน้านี้คือใช้ได้แล้วนะครับ กด Open Link นะครับผม ปรับ มันจะเด้งมาหน้านี้ และเราสามารถ Copy User นะครับผม เพื่อที่จะเอาไปใส่ในโปรฟรีของเราได้ อย่าลืมกดลบตัวเก่าทุกครั้งนะครับ โอเค วางไป แล้วก็นำตัว Password มาใส่นะครับผม ข้างล่าง นะครับ เสร็จแล้วโอเค กดเปิดได้เหมือนเดิมเหมือนของ ตัว VIP เลยครับ แล้วก็กดเริ่มได้เลย โอเค จะเข้าให้ โดยอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกัน อันนี้จะเป็น UI ของตัวฟรีนะครับ จะเป็นสีดำนะครับผม ตัว VIP จะเป็นสีแดง ลองเปรียบเทียบดูนะครับ แต่ตัวที่จะได้ใช้กันจริงๆก็คือหน้าตา UI จะเป็นเหมือนของตัวฟรีเลยครับผม แต่ฟังก์ชันเยอะกว่านิดนึง ตัว VIP นะครับจะมี การรายงานนะครับ แล้วก็ตัวไม่ออกใน PVP 100% นะครับผม แต่ทีเด็ดของเราเลยจะเป็นตัวไม่ออกของ PVE นะครับผม อันนี้เด็ดมาก เพราะว่ายังไม่มีค่ายไหนนำมาใส่นะครับ จะมีค่ายผม แล้วก็ค่ายของคุณพลนะมีแน่นอนนะครับผม แต่ว่าเขายังไม่ได้อัปเดตเข้ามาใส่ในตัว GG VIP ให้นะครับผม อ๋อแล้วก็ตัว Mod Menu ของผม รันบน AMD ไม่ได้นะครับผม สามารถใช้ได้แค่ระบบ Intel นะครับผม ส่วนมือถือก็ ถ้าเปิดเกมได้ ก็โปรได้ครับ <laughs> ถ้าไม่ติดกันโปรนะ แต่ส่วนมากจะไม่ติดครับ ถ้าเป็น Mod Menu นะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ AMD และอยากจะ ใช้โปรนะครับผมก็ไปเช่า GG ของคุณพลได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับผม แล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยตีป้อมทีเดียวนะครับ ปล่อยตัว0 วิตีแรงตีไกลเร่งความเร็ว ตัวนี้จะสามารถปรับระดับได้นะครับผม การรายงานนี้จะเป็นการรายงานแบบใหม่นะครับผม โคตรเจ๋ง ใครอยากรู้ก็มาเช่าได้เลยครับ บอสกิลยืนนิ่งก็ ผมยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นค่ายอื่นเอามาใส่ด้วย มีที่นี่ค่ายแรกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะ test ฟังก์ชัน damage ดูนะครับผม ขออนุญาตรับของสักครู่ครับ เอาล่ะ เปิดตีแรงเลย แล้วเปิด damage เช็คดู โอเค damage ติดนะครับผม เราปิดก่อน แล้วเปิดของตัวฟรีว่าทำงานหรือเปล่านะครับผม โปรอัปเดตนะครับผม ใช้งานติดนะ โอเคครับ แล้วหลังจากนี้จะเป็นการรีวิวการเล่นของแต่ละโหมดนะครับว่า โปรนี้ค่ายนี้ดียังไงนะครับผม ความเร็วปรับได้ 8 ระดับนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ฟังก์ชันของโหมด จุติได้เลยนะครับผม เนี่ยผม ตีแรง ระดับยากมากเลยแล้วกันนะครับผม มาดูความเร็วของมัน บอกเลยว่าเร็วมากๆถ้าปรับแบบผมนะเหลือกินเลยปรับแค่2ตัว โอ้โหไม่มีหลุดไม่มีขึ้นโมคะ โคตรไวอะ ลองเล่นไปสัก2ตาดูครับความเร็ว โอ้โหจบแล้ว ไวเกินนะครับผม โอ้โหจบแล้วเนี่ย skill บอสยังไม่ทันจ่ายเลยครับ แร่อัพอัดยังไม่ถึง4เลย ไปดูด่านหอคอยกันบ้างนะครับ เอาเป็นด่านตีกงแล้วกัน ถ้าใครอยากจะ ใช้ทั้งตัวฟรีหรือตัว VIP นะครับปรับตามในคลิปผมได้เลยนะครับผม รับประกันความไวนะครับผม เปิดเลยศัตรูตายออโต้นะครับตีป้อมทีเดียวตีแรงแล้วก็เร่งความเร็วที่จริงตีแรงไม่จำเป็นต้องเอามาใส่เลยก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากได้ ตัว VIP แบบจัดฟังก์ชันให้ก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเยอะผมอาจจะ จับมารวมให้ในแต่ละโหมดใช้แค่คลิกเดียวนะครับผม โอเค นี่ มาดูในส่วนของ PVP นะครับว่าจะตึงขนาดไหนความเร็วเป็นยังไง บอกได้คำเดียวว่าจบเกมไวมาก PVP 1 วิของแท้ จบ เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห ง่ายดาย ง่ายเกินไปเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดฟังก์ชัน บอสกิลยืนนิ่งนะครับผมมาดูกันว่ามันยืนนิ่งยังไงเดี๋ยวปรับความเร็วลงก่อน จะได้เห็นกันชัดๆยืนให้ตีแบบนิ่งๆเลยนะครับผม มี skill อยู่ แต่ก็วิ่งไปไหนไม่ได้ยืนนิ่งอยู่กับที่ อ่ะแล้วถ้าเราปรับแบบ ใช้กับจุติล่ะความเร็วมันจะขนาดไหนมาดูกันฮะ กับ2เกมในการตีบอสมาดูกัน โอ้โหจบแล้วอะ2วิอะจบตาหนึ่งอะ โอ้โหวิเดียวด้วย ไม่ใช่2วิวิเดียว จบอย่างไว มาดูในส่วนของ PVP นะครับ ปรับยังไงให้ไม่ขึ้นการเชื่อมต่อนะครับ นี่ ปรับตามผมได้เลย ความเร็วสัก 5 สัก 6 ก็ได้นะครับ เปิดตีไกลสัก 1 บางครั้งก็กดไม่ติดนะ อาจจะต้องลากนะครับผมติดนิสัยกดนะครับ ตัวไม่ออก PVE นะครับ อันนี้ตัวจะไม่ออกเลย 100% นะครับ ในปกติค่ายอื่นก็คือ เวลาตัวแท้งเนี่ยเราเนี่ย เดินไปใกล้ๆฐานนะครับ ก็คือมอนก็จะเกิดใช่ไหม จะซัมมอนออกมา แต่ของผมนี่คือไม่ออกเลย และตีไกลด้วย ดูเลย จบอย่างไว ไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ไม่มีนะครับ ความไว เล่นอีก2ตา มาดูกัน จะไวขนาดไหน ผมปรับความเร็วขึ้นมาอีกเป็น6นะครับ เป็นระดับ6จบไวขึ้น จบแล้ว ไม่แหลกด้วย นะ ค่ายนี้ยังตึง โอ้โห ตึงเกิน ตึงเกินต้าน ฟังก์ชัน VIP ก็จะมีแค่นี้นะครับ ประมาณนี้ ใครอยากได้ฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมก็ลองเสนอมานะครับ ถ้าเกิดว่าผมเจอโค้ดก็ อาจจะเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปนะครับผม โอเคครับ งั้นก็ขอจบแต่การรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ที่จะเช่าโปรก็ติดต่อมาทาง LINE หรือ ทาง Discord ได้เลยนะครับ จะมี แอดมินคอยตอบนะครับผม service บริการดีอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่ อยากจะได้โปรฟรีนะครับ ก็ มารับได้ที่ Discord ได้เลยนะครับ ถ้า Discord ครบ 100 คนก็จะแจกฟรี แบบนี้ไปอีกเรื่อยๆนะครับ ในอนาคตในเดือนหน้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยน Discord นิดหน่อยนะครับ ก็คือตัวฟรีอาจจะไม่ได้เป็นแบบคีย์แบบนี้แล้วนะครับ หรือใครสะดวกแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมจะได้ ทำแบบนี้เรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ